มีพรบปปชนะ
ครับ
มาตรา172นะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยแต่หนักกว่ากฎหมายอาญา
ครับ อ๋อ ฮะ
ถูกลงโทษนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
เท่ากับโดน 2 เด้งเหรอฮะ
สองไหนสองมาตราไง
ก็คือทั้ง157แล้วก็172ของปปช
ใช่
ครับ
คุณทักษิณก็เป็นผู้สนับสนุนให้พวกนั้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบคุณทักษิณไอ้โดนคดีเนี้ยที่ศาลกำลังไต่สวนเนี่ยถ้าโดนก็โดน1
อืม
ปีกลับคืนมาแค่นั้นเองแต่คดีเนี้ยที่เจ้าหน้าที่นะถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ยนะคุณทักษิณจะกลายเป็นผู้สนับสนุนนี่
อ๋อ ก็จะโดนด้วยอีก
โดนด้วยดิ
อ๋อในมุมของท่านเสรีคือ2เด้งเลย
ใช่
อันเก่าด้วยอันใหม่ด้วย
ใช่ใช่ไหมก็จริงใช่ไหมคุณเป็นตัวการเป็นผู้สนับสนุนเขาอะ
แต่อันนี้ศาลก็ต้องวิเคราะห์ตามพยานหลักฐานถูกไหมฮะต้องแบบเด่นชัดว่าคุณทักษิณเนี่ยมีส่วนร่วม
ใช่ ใช่ไหม อ้าว ก็เดี๋ยวเขาสอบไปสืบไปเขาก็รู้ไต่สวนไปก็รู้
อันนี้หนึ่งในพยานป่ะ
ใช่ต้องเป็นอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็เรียกเองอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คดีนี้เขาก็ต้องเรียกพี่ดูแล้วนะศาลอาจจะไม่เรียกก็ได้แต่พี่ดูประเด็นแล้ว
ครับ น่าจะเรียก
น่าจะควรจะเรียกนะเพราะเป็นประจักษ์พยานสำคัญ
ครับ